ทำ วันนี้จะมาทำเมนูแปลกๆลองกินดูอันนี้ลวนหมูก่อนนะ หมูสุกแล้วก็ ว่า ใส่หน่อไม้ลงไป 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 บีบมะนาว บีบมะนาวลงไป เติมน้ำปลา พริกป่นลงไป ข้าวสารเสก ข้าวสารเสกใส่ลงไป อ๋อใบผักใส่ลงไป อืม คน เสร็จแล้ว ลาบหน่อไม้ อร่อยอร่อย มากินด้วยกันนะจ๊ะพี่เพื่อนน้องทุกคน